สวัสดีครับพบกับ LungP แล้วนะครับใน Happy Wheels
Happy Wheel
อันนี้แล้วกันนะเอ่ออะไรไม่รู้คือ glass break glass นี่คือกระจก break นี่คือทำลายก็แสดงว่าต้องให้เราทำลายกระจก
พ่อครับหนูแค่อยากไปดิสนีย์
อ้าว อยู่นิ่งๆสิลูกเอ้ยพ่อกำลังช่วยหนูอยู่
แขนหนูพ่อ
พ่อให้อยู่นิ่งๆไงบัดอาจับไว้พ่อจับไปแล้วลูกเฮ้ยพ่อจับไปแล้วพ่อจับไปแล้ว
พ่อครับนั่นมันหมวก
ใช่แล้วหมวกสุดที่รัก
แล้วผมล่ะ
ใครรักแก
มา
เฮ้ยอ่าอ่าอ่าอย่ามาจนนะครับโอ้โหเฮ้ยยกย้ายยกย้ายยกย้ายใส่สะโพกยกย้าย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 ยกซ้ำไปนี่ถือว่านี่เป็นก้าวแรกของมนุษย์ที่ได้ปีนขึ้นไปเล่นนะพ่อ จะพับวันนี้จะไปถึงไหมเนี่ย เฮ้ยเอ้ยสีเขียวยัง มีเดียมมีเดียมเอ้ยเขาบอก easy สีชมพู เฮ้ยมือฮึมฮึมฮึมมันยากอะไรขนาดนั้นมันยากอะไรขนาดนั้น เออแต่ไม่รู้อะไอ้ที่ยากมันคือทำทำให้คนภาคนี่เกรงมาละบายเปลี่ยนอันเออบาดดับไปละเฮ้ยโอ้ยโอ้ยมีเปลี่ยนดาบด้วยเปลี่ยนดาบเปลี่ยนดานเปลี่ยนดานไม่ใช่เปลี่ยนดาบ ชูดบอทโทเฮ้ยเฮ้ยหยิบเฮ้ยยังเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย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 มือเอ้ยมือมือกำอะไรให้กำอะไรกำไม่หยุดกำอะไรไอ้ถ้าหยิบแก้วหยิบไม่ได้มันโถ่ไอ้ลิตาโอ้ยฮึบฮึบอ่า ถือดาบอย่างนี้โหดปะล่ะเออโอ้ยกำตามสนองอ่าถ้าอ่าเออเฮ้ยเฮ้ยนี่ต้องเราต้องเอาแขนเอาแขนต้องเอาแขนมาฝั่งนี้ก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนเว้ยเฮ้ย ว้าวเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ให้ผมเอาแตงโมก่อนนะพี่พี่พี่จะฮึบโอ้ยโอ้โอ้ลบได้ slow motion ไอ้ยาเฮ้ยโอ้ไม่ แตงโมมามาอยู่กับฉันแตงโม แตงโมแตง
bye bye
แตงโมมาปกป้องฉันนะขอร้องนะเย่เย่ ลูกจะไปดีไว้
พ่อครับพ่ออาพ่อครับพ่อผมปวดหัว พ่อครับอา
ลูก ลูกพ่อจะไปแล้ว เฮ้ยเพื่อลูก yes สวาน่าบายผมผม เอช ดี ถ่ายรูปถ่ายรูปกันนะครับเซลฟี่พี่นี่นี่ไม่ใช่เซลฟี่
พ่อครับนี่เราอยู่ไหน
เราคงจะไปเส้นทางสู่ดิสนีย์แลนด์โลกนี่ไงยีราฟเห็นยีราฟไหม
ว่าพ่อเห็น ช้าง
ใช่ช้าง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 มันโตตัวไม่เบาช้างมันจมูกยาวๆไม่เคี้ยวอ้ายวางงวงอ้าวจะลุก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 
อาพ่อ
ลูกบอกบอกให้ไปมันมีมันไม่จระเข้ด้านหน้า
พ่อหนูไม่ไปอ้าว
ไม่ไปใช่ไหมจระเข้ฉันมีขาให้แกอย่าเอาอะไรลูกฉันเลยนะเอ้ยจระเข้จระเข้ฉันมีขา
พ่อครับทำไมพ่อนิสัยแบบนี้
พ่อขอโทษลูกมันจำเป็นจระเข้เอาจระเข้ไม่จระเข้อย่าเอ้ยจระเข้ใช่ไหมเอ้ยเอ้ย เอ้ย
พ่อเชื่อผมไหม
ว่า
พ่อจะผ่านไปได้
สักวันหนึ่งสักวันหนึ่งลูกเลย
พ่อ ถ้าพ่อ
พ่อบอกให้เชื่อยังไงล่ะ
เชื่อยังไงขาแตะปากหนูแล้ว
เฮ้ย ระวังหัวลูก หัวพวงหัวหัวอ่าเดี๋ยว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 นี่มันทำอะไรกันอ๋อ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 มันคือการแข่งขันใครตกก่อนไอ้นี่เออฉันจะต้องไม่ตกนะเว้ยไอ้ไอ้โนพ่อนมอ่าลุงลุงขอจับหน่อยพ่อนมเฮ้ยไอ้เออนี่พ่อนมไขมันเยอะไอ้นี่พ่อนมไอ้พ่อนมไขมันเยอะเออลุงลุงจับอะไรของผมอ่ะปล่อยก็ได้เดี๋ยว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 ค่อยๆคุยกันก่อนก็ได้นะพ่อนมนะไม่ใช่วันนี้มันโถ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ด้วยเออ อ้าว เฮ้ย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 นี่ก็ต้องให้ไม่ให้ไม่ให้ลูกอ้า เอ้นี่นะของเดของเขาเด้งจริงเอ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เอาหน้าเฉยเฮ้ยเฮ้ย โอ้
พ่อครับไม่
มันจำเป็นลูก มันจำเป็น
ถ้าพ่อได้รับผลกรรมมันก็จำเป็นเหมือนกันนะ
ใช่ลูกใช่โอเคครับคุณผู้ชมครับวันนี้ LungP คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ <laughs> เกมมันก็เออแบบนี้แหละก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็มีคำศัพท์เนี่ยเป็นคำศัพท์เนี่ย Hog Smash ก็โอเคครับแล้วก็อย่าลืมนะเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมนะครับก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากให้ผมเล่นต่ออีกก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe กันด้วยนะครับ นะฮะก็โอเคเจอกันใหม่ part หน้าครับเย้
Happy Wheels ลาก่อนแล้ว
แล้วทำไมต้องแลบลิ้นด้วยวะเนี่ย